มา
ไหน
จานแดน
บ้านเลขที่เราเท่าไหร่
บ้านเลขที่เหรอบ้านเลขที่หนึ่งสองเก้า
เออ ดีเนียนมาเอารหัสเร็วมาจดรหัส
หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองเก้า
เราเออเท่าไหร่เราก็ใส่ในบัตรประชาชนนักเรียนมาเอาเร็ว
อันไหนจดอันนี้ใช่ไหม
บ้านเลขที่เท่าไหร่
นี่เหรอ
เออหมู่ที่
อันนี้อะไรหมู่
บ้านเลขที่
อันนี้บ้านเลขที่
เออบ้านเลขที่เอาเนียนมาเอามาเอาเนียนอ้วนมาจด
หนึ่ง
เอาเลขบัตรประชาชนยังบ่จด
มัน เนี่ยมาจดตัวนี้เนี่ย
เก้า โอเค
มาจดเอาตัวนี้เร็วๆ
ของไผ
เก้าอะไรอะไรต่อไป
ไม่ต้องไปหา
จานแดนอันนี้อะไร
เดี๋ยวไอ้อ้วนเขามาจด
จานแดน
เลขบัตรประชาชนยัง
หมู่ที่หมู่ที่นี่ชื่อเราเนี่ยชื่อเราเนี่ยตรงเนี้ย
หมู่ที่สิบสอง
ไปจานแดน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้เนียนจดเอาพอจด
อะไรต่อ
ทีวี
จดใส่กระดาษไป
จานแดนอะไรต่อ
เขียน
เดี๋ยวเพื่อนไอ้สิเบิง
หนึ่งสี่หยัง
บ้านหยังบ้านที่เจ้าอยู่อ่ะ
บ้านเราพัฒนา
ฮะ ผมเหลือแต่เลขบัตรประชาชน
เราพัฒนา
กระดาษแรกก็มาดูเอาสิ
เราพัฒนา
เขียนใส่กระดาษแล้วไปเขียนพี่เขาจะได้ดู
เราพัฒนา เราพัฒนา
เราพัฒนาเขียนไง
จำบอกแล้วอะไรบ่ได้พุ่นเด้
ไม่รู้
บอ
นี่เด้มีบอกอยู่
กูจำเลขไปรษณีย์บ้านกูบ่ได้
เดี๋ยวค่อยเอาคนทีละคนมาเอาบอกใครมาเอาเร็วฟ้ามาเอา
กูมันบ่มีไง
ศูนย์สี่หนึ่ง
เรา
หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
พัฒนา
สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นี่เลย
เขียนว่าพ่อหรอกนี่
เขียนไม่น้อยตัวน้อย พอ เดี๋ยวค่อยเอานี่เร็วๆเฝ้าเขียนเฝ้าจดเอาก็บ่เป็นจดจดจดหรอกใส่กระดาษแล้วค่อยไปเขียน
สามหนึ่งเก้าเจ็ดสี่
จาน
เดี๋ยว
นี่แม้ว่าบัตรประชาชนครับ
สามหนึ่งเก้า
เออเดี๋ยวมาเอาเนี่ย
นี่ไม่เอกอะเนาะ
เออ
นี่ไม่เอก
สามหนึ่งเก้าเจ็ด
เราพัฒนาเอ้า บ่ได้เขียนอันนั้นติ
สี่
ก็บ้านเจ้าของอ่ะนี่
เอ้า
เสร็จแล้วจานไปโหลด
เขียนบ่
บ้านในบัตรประชาชนอ่ะ บ้านในทะเบียนบ้านอ่ะ
อ่ะเสร็จแล้วทำไมต่อ
เดี๋ยวก่อนเอา
ทำไมต่อ
เอาดูนี่ชื่อใครมาเอานี่บัตรทะเบียนบ้านเร็วๆ
นี่นี่แม่แล้วมาเอาบัตรแบบนี้ไหมครับ
นี่ไงนี่นี่
บัตรแบบนี้
ต้องเอาทำไมนี่นี่มาดูในนี้เลยนี่
บ่ผมอยากได้บัตรครับ
ฮะ
ผมอยากได้บัตร นักคำทูน
บัตรก็อยู่นี่
เอ้าเพอายุสิบห้า
เจ้าเสียบัตรไปเฮ็ดหยัง
ไอ้ดำเจ้าอายุสิบห้าดิ
เขียนบ่ล่ะ
เนี่ยเนี่ยดูในนี้
มันตรงกัน
เป็นวะ
เลยเนี่ย
มันบ่ตรง
ฮะ ก็ขึ้นสิบห้าใครอายุสิบห้า
นี่แหละอายุปัจจุบันดูในนี้เลยเร็ว
ปัจจุบันนี่ไหม
เขียนไปไปลง
ยังบ่ถึงมันเกิดเลย
ผมอยากได้ บ้านแหม
ฮะ
เดือนเดือน
แบงค์นี่เบอร์โทรเดี๋ยว
เอา ก็
เจ้าแม่นบ่
แบงค์
บ้านผือตำบลพลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นดิ
แบงค์ แบงค์
บ่ผมได้เพราะบ้าน
นี่เบอร์
นี่เจ้าสิบหกเตะ
บ้านไหน
เดือนหน้า
บ่รู้อยู่กรุงเทพ
ขีดไว้ก่อนเว้นไว้ก่อน
แบงค์มานี่
อ่ะ
ไม่ในทะเบียนในในนั้นน่ะขีดไว้ก่อน
นี่
อะไรต่อ
เดี๋ยว
เอาตัวนี้ก่อนบัตรประชาชนบัตรนั้นดูนี่
เออ
เลขบัตรประชาชนน่ะผมได้แล้ว
เออ
ผมได้จากอันนี้
บ่ทันเต็มอายุ
ผมอยากได้ซื้อบ้านแล้วก็บ้านเลขที่เจ้าของ
จานเดียนอันนี้อะไร
เออนั่นนะไว้ก่อน
อันนี้
เดี๋ยวค่อยมาเติมทีหลัง
ผมเฮ็ดแบบนี้กัน
อันไหน
ซอยขีด
ขีด ขีด
นั่นไปดูนู่นทำมีชื่อเนี่ย
อะไรเร็วๆบอกตัว
เจ้าสมัครปีใด อันนี้ขีด
ไม่รู้
ไป ไม่ไปกิน
จานแดนครับบรูนี่ขีดด้วยเบิร์ดเลยเป็นบ่
กรอกไว้เลย
ไม่มีรู้หมายถึงว่ามันไม่มีคือต้องขีดตำบล
ตำบลดอนหัน
เออ
บัตรประชาผมมียังอ่ะ
นี่มาดูเอา
ดอนหันเขียนยังไงตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ดูชื่อตัวเอง
ต้องเขียนจังหวัดขอนแก่นบ่
หนึ่งสี่สี่
ดอนหันซื่อๆเนาะจังหวัดดอนหัน
เก้าหก
อำเภอดอนหันตำบลดอนหันใช่ไหม
อำเภอเมืองจังหวัดดอนหัน
ในของผมอ่ะ
อำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่น ดอนหัน
นี่ไงมาดูสิ
ดอนหัน นั่นบ่
ปาฟุกปาฟุก
นั่นน่ะเห็นบ่มันมีเขียนไว้รับสมัครปีหกแปดหรือหกเจ็ดน่ะ
ที่ไหน
ดูหน้าดูในแฟ้มน่ะมันจะเขียนอยู่รับสมัครนักเรียน
ดอนหัน บ้านดอนหันดอนหัน
นั่นนะ
ดอนหัน
แฟ้มตั้งหลายก็เจ้าก็เบิ้งไปยังน่ะ
ปีหก เขาปีหกเท่าไหร่หกเจ็ด
ไปใส่นี่แม็กสิไปบ่ไปนี่
ปีนี้เท่าไหร่หกแปดบ่แม่นติ
เอา
ดอนหัน
เขียน
อะไร
นี่แหละเขียนตามเนี้ย
เขาบวชเท่าไหร่
มันเป็นดอนหันอยู่ติวะ
ตำบลอะไรล่ะ
ตำบลพระลับ
พระรับอะไรเจ้าอยู่ดอนหัน
ตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเขียนหลายแท้
หกเจ็ด
ก็เขียนสิ
เขียนเนี่ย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 
เออเออ
บ่มีเลยกูบ่เห็นซ้ำ
โอ้เยอะจังเลยเขียนไม่หมดหรอก
มีไหมมันเป็นปสอยู่ ใบสมัครนักเรียนอ่ะ
จ้ามันเขียนไม่เยอะ
หนังสือส่งออก
ถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่มี ดูตรงนั้นที่ที่กองกองไว้อยู่เห็นไหม ดูนะ
ยังนี่
ดูที่ตรงนั้นนะที่กองกองไว้ดู
นสลำไพ
เนี่ยดูที่กองกองไว้ตรงนั้นคืออะไรลองดูหน่อยนั่นน่ะเห็นไหม
ไหน
ด้านหน้าต่อหน้าเจ้าน่ะมันไม่เป็นเอกสารอย่าง
จานเรียนมันไม่พอ
ทำไมไม่เขียนให้มันพอเหรอนั่นนะขาวขาวต่อหน้าเจ้าน่ะ
เนี่ย
มันโต๊ะน่ะ
นี่นี่นี่
มันแมนบ่แมนประวัติพวกเจ้าบ่ มีบ่ เปิดขี้หาตัวเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
มีบ่ เออนั่นน่ะดูเอา
เดี๋ยวของวิโก้
ไปบอกนี่แม็กมาเอามาดูเดี๋ยวจะได้
แม็กแม็ก
เอ้ยนี่ธนโชติว่ะ
อันนี้ของบอกแม็กนี่เจอแล้ว
เอาวันนี้เดี๋ยวเอาไปไหนเขียนอยู่นี่แล้ว
จานเรียนเขียนไม่พอ
ทำไมเขียนไม่พอหรอ ไหน
ผมผมเขียนหน่อยหน่อยนึง
อำเภอเมืองก็ถือกันดิ
เขียนไม่พออันนี้ข้างล่าง
ผมไม่ได้เขียนหรอกบัตรเลขบัตรประชาชน
ขอนแก่นก็อยู่ตรงนี้สิเอาจะไม่เขียนอะไรนำการมันคนละอัน
เอาเหรอ
อันนี้ก็ตำบลดอนหัน
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นอยู่ตรงเนี้ย
ลิขิตลิขิต
มันเขียนตามบรรทัดมาโอ้ย
สี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์เออจำไว้แล้ว
เอ้า บอกนั่นแม็กมาเอา
รู้ออก
อาจารย์แดนบัตร
เดี๋ยวเก็บไว้แล้วเอามาไว้ที่เดิม
ครับ
ไปบอกใครไม่มีไม่เอา
ผมเอาให้เน้นแม็กก่อน
มาดูบอก
เฮ้ยบดันบดันเขียนไอ้โง่ มา
แว่นตาจ้ะไปไหน
อะไรต่ออาจารย์แดน
สี่หมื่น
บ่เห็นแล้ว
เลขสี่แล้วก็เลขศูนย์อีกกี่ตัว ให้เพิ่มให้มันได้ครบห้าตัวตั้งนับกับสี่ด้วยให้มันได้ครบห้าตัว
อุ้ยเจอครบ เจอครบเลยว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหาย
เออแล้วเก็บไว้ที่เดิมโทรศัพท์เจ้าจำได้ไหมเบอร์โทรตัวเองอ่ะ
ปึ๊บนี่
ครับจำได้แล้วเขียนแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องไปใส่ตรงนี้ทำไม ไม่เป็นไร ช่างมันเขียนไปแล้ว
เบอร์โทร
เบอร์ตัวเองจำได้ก็ใส่จำไม่ได้ไม่ต้องใส่
จำได้แต่ไม่ใส่
อ๋อรหัสไปรษณีย์ของผมบ่มีอ่ะ
ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เดี๋ยวพี่
โอ้ย โอ้ยง่ายๆหนึ่งมันถูกสี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์น่ะ
อันนี้ไม่มีเลขอันนี้ไม่มีเก็บไว้ก่อนที่อยู่
ฮะ
สี่สี่หนึ่งสี่
เนี่ย
ปัจจุบันวัด
ศูนย์
คือโล
วัดตาลเรียง
เอ้าเขาก็ให้ใส่อันนี้ล่ะ
เขียน
เขียนตัวเองสิ
เขียนนี่
ไม่ได้เขียนตัวเองต้องหัดเขียนตัวเองดินี่
แม่นติ
เออ
เหนียวเนี่ย
จำว่าได้
มันจะได้สิเอาดูดีๆ
ลูกพี่แล้วก็บอก
อยู่นี่สี่ศูนย์ศูนย์ล่ะ
นี่เด้อวัดตาลเรียง
สี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์
แล้วนี่คืออันนี้
เขียนอย่าอย่าไปเขียนรวมกันอีกล่ะ
ฮะ
อยู่นี่เลขรหัสไปรษณีย์คืออีกแบบหนึง
วัดตาลเรียง ตรงนี้ก็คือเป็นเลขที่ใช่ไหม
โอ้ยบ่คือกันไง
เออ
สามสามหก หมู่สองเห็นไหมเนี่ย
ของกูใส่สี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์
เร็ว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 
บ้านอันนี้บ้านผือยาวไปเลยเนี่ยมันเป็นวรรคของมันนะ
แต่ว่าจำบ่ได้
บ้านผือ
เลขที่สุทธิวันธรรมชา
อันนี้ขีด
ขีดติ๊กเลย
บ่มีว่ะ
นี่มันใส่ถนนใช่ไหม
ขีด
นี่
เออลืม
อันนี้ตำบลพลับอำเภอเมืองขอนแก่น ตำบลพลับ
อันนี้ล่ะ
อันนี้พลับนะรหัสไปรษณีย์อันเดียวกันสี่หมื่น อันนี้พลับ อำเภอเมือง ขอนแก่น บอกให้มาอ่านหนังสือ จะได้ไม่ต้องยาก อะไรเนี่ย สำเร็จการศึกษาชั้นป หก ตรงนี้ก็ป หก อ้าวเขียนที่ร้านก่อน ไป
อันนี้
วัดตาลเลียงเอออันแรก
ตัวนี้ใช่ไหมวัดตะเลียง
เอามาเก็บไว้คืนเด้อ เอกสารอ่ะ เอกสารเสร็จแล้วเก็บไว้คืน
ต่อไปก็อันนี้ใช่ไหม
เอกสารเสร็จแล้วเก็บไว้คืน อะไรอะไรรีบเขียนรีบเขียนไม่ต้องเสร็จ
ต่อไปก็อันนี้
แล้วจะไปส่งใครคะเนี่ย ฮะ
อันนี้ใช่ไหมหมู่สอง
เออ
เลขที่วัดตันเลี้ยงอีหยังอาจารย์แดน
ต่อไปอันนี้ใช่ไหม
นู่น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 เจิ้งเทิงเลย
จานแดน จานแดนต่อไปอันนี้ใช่ไหม นี่ต่อไปเขียนอันนี้ใช่ไหม
ทำไมไปเขียนตรงนี้ทำไม
อันไหน
บอกให้เขียนตรงนี้ โอ้ยหนอได้
แต่เราก็เขียนนี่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 
อันนี้มันไม่มีไม่ต้องเขียน จะได้เอาใหม่ดิเขียนใหม่ดินี่
อย่างนี้บอกว่าผมน่ะ
ก็บอกแล้วว่าตรงนี้ไม่มีไม่ต้องเขียนเพราะเราไม่ได้ทำใบสุทธิ นี่เขียนตัวนี้เลยนี่วัดตาลเลียง
ออก เอาอันนี้ลบดิ
เออ เอาหลักฐานไปเก็บไว้คืนนั่นเองนะ
อุ้ยมีฮอดใบอันนี้ว่ะ
เออ
ห้ามเฮ็ดหายได้นี่
ไม่ใช่มันใบถ่ายเอกสารไม่เกี่ยวกันหายก็ไม่เกี่ยว
เอกสารที่อย่าทำหาย
ของจริงมันอยู่ที่แม่เรา
อันนี้ของปลอม ของเก๋
ของจริงผมเหรอ
เออ
ผมจำได้ว่าอยังน้ำผมแล้วก็หาย
เขียนตามน่ะเว้นวรรคเว้นวรรคก็คือตามไปเรื่อยๆบ้านผือบ้านขอถือไปเลย
อันนี้ก็เป็นอันนี้ใช่ไหม
ประเทศไทย ไป
อ๋ออ่างใช่ไหมเนี่ย
อืม
รู้ว่าตัวอะไรก่อน
ตัวอ่างสระเอือขีดสองขีดอ่ะสระอีขีดสองขีด
เขียนยัง
เออ ก็ต่อตัวนี้สิเนี่ยทรับตำบลเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งต่อต่อแบบนี้ต่อไม่ถึงว่า
อือขีดสองขีด
นี่ทรับ
นี่ใช่ไหม
อืม
ต่อไปก็อันนี้ใช่ไหม
คือเมือง อืม
เลขที่วัดก่อน
ไปอันนี้
ไหน
จังหวัดใช่ไหม ขอนแก่น
อ๋อ สามสาม หนึ่งสามหก
อันนี้ก็
นี่สี่หมื่นเนี่ยสี่หมื่นแบบเนี้ยไม่ต้องขีดเขียนสี่หมื่นไปเลยต่อกันเลย เบอร์โทรเราจำได้ก็ใส่ไม่ใส่จำไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่
เลขที่วัด สามสามหกหมู่ที่สอง
อันนี้ก็
อันนี้ตำบลอันนี้จบ
อันนี้ไม่เขียนหรอ
ตำบล
จำเบอร์โทรได้ไหมล่ะ
ไม่ก็เขียน
ไม่ต้องต้องเอาตัวนี้เอา
อำเภอเมือง
ปหกปจุดแล้วก็เลขหก
ตัว จุดแล้วก็เลขหก
โรงเรียนชื่ออะไร
โรงเรียนบ้านเรา
บ้านเหล่านกชุม วิทยาสรรค์ใช่ไหม
ใช่บ้านเราชุมวิทยาสรรค์ วิทยาบ้านเรานุชมวิทยาการเรียนดีมีอนามัยสมบูรณ์ บ้านเรานุชมวิทยาสรรค์
มีการันไหม
ไม่รู้
เอาเขียนเลยมีไม่มีก็เขียนไป
เขียนตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยว อันข้อแก่การมาพื้บอกมาตันด้วยตันตำนานในรอดำดำนะ ตุ้มตุ้มอะไรยังมาโก
เรียบร้อยแล้ว
เอาเอกสารไปเก็บไว้คืนตรงเก่ามันตรงเก่ามันตรงเก่ามัน เห็นยังโยง
แม่เอาไว้อะไรนี่ใครอ่ะ
ไปบอกไปบอกเน้นแม็กมาเอานี่
ไม่นั่งปกครองดิ
เอาไปให้หลวงพี่เลยก็ได้ หลวงพี่ใครดูแลอยู่ตอนนี้หลวงพี่อยู่ไหม
อ๋อ อาจจะวางไว้โต๊ะ
หาพวกของมึงคือเอาของสามเณรธีรภาพไป
รอลิงหรืออะไร
หืม
ดอดัน
ตัวไหน
นี่หลังกอไก่หลัง
กอไก่
อันนี้เด้แต่พวก
กอไก่
นกกอไก่
อันนี้
ชอช้างสระอุ
พระช้างเหรอ
เออชอช้างสระอุมอม้า
นอสระอุมอม้า
วอแหวนสระอี
วอแหวน
ทอทหาร
แหวนสระอีอะไร
แล้วก็ยอยักษ์สระอา
แหวนยอยักษ์
แม่งไปไหนแล้ว
สระอา
สอเสือรอรอรอ
สอเสือ รอรอรอ
อืมเอา
รอรอโรงเรียน
อันนี้เหรอ ตำบลอะไร ดอนหันเขียนเหมือนเดิม
อย่างนี้
เออ เขียนตามนั้นหมดเลย
นี้นี่นี่
เออ
ใช่ไหม
อันนี้ ตำบลดอนหัน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
อันนี้เบอร์โทร
อันนี้ปีการศึกษาสองห้าสองเจ็ด
การศึกษา
สองห้าสองเจ็ด
สอง
เฮ้ย สองห้าหกเจ็ด
สองห้า
เออ
สองห้า
สองห้าหกเจ็ด
หกหก
เออ
เจ็ดอันนี้ก็เขียนว่าเหรอน้องเชิงเออ
อันนี้ก็คือตำบลดอนหันอำเภอ
ตำบลพลัก ขอนแก่น
อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเขียน
อำเภอเมืองขอนแก่น
เอาเฉพาะอำเภอเมือง
นี่นี่นี่
เออเออ เนี่ย ตรงนี้ตรงเนี้ย
ตรงไหนบ้าง
ไหนดอนหันอ่ะ ดอนหันอยู่ตรงไหน ไหนดอนหันเจ้า นี่ไง นี่ไงดอนหัน เอาดูตรงนี้เอา นี่ดอนหัน
เขียนจัง
ตำบลดอนหัน
อัน
เออ ตรงนี้ ช่องนี้ไล่ลงมา
เอาไม่เขียนไม่เขียนอันนี้หรอ
อันนั้นไม่เอา
อันนี้นอนหัน
ไม่เอาแล้ว ตอนนั้นตัดทิ้ง ต้องอ่านวันเสาร์
อันนี้อะไรออ่าง
วันเสาร์นี้ต้องเริ่มต้นแล้วนี่ไม่ไหวแล้วไปขึ้นมสองแล้วมหนึ่งต้อง อ๋อ หอ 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 หีบไม่ให้อากาศงอหนู
อันนี้ก็เขียนข้างล่างใช่ไหม
อันนี้เมืองใช่ไหม ตัวนี้เมือง จังหวัดขอนแก่น ตรงนี้นะ อะไรนี่
ติ๊กอะไร นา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 
เลขทะเบียนประกาศนียบัตรนักธรรมอันนี้ไม่มีไม่ต้องเขียนอ่ะ
นา ติ๊ก
อันนี้เขียนชื่อเรา อันนี้เขียนเป็นชื่อแบบ เป็นแบบไม่ต้องใส่สามเณรนะเขียนแบบว่า
เยี่ยมของโรงพิมพ์เลย
ปิยพงษ์ดวงพิมพ์ ข้างบนข้างบนเออปิยพงษ์ดวงพิมพ์ ข้างบนเดี๋ยวข้างบนสุดเออถูกต้อง
ดวงดวงพิมพ์อยู่ไหน
มันมีคนเอานามสกุลใส่ตรงนี้ด้วย
นามสกุลใส่ตรงนี้ใช่ไหม
แม่ตรงเนี้ยเนี่ยต่อ
ผมขอเลขรหัสเอ้ยผมขอเลขรหัสบัตรบัตรประชาชนหน่อย
นี่นี่มาดูนี่ นี่นี่ดวงพิมพ์ต่อจากเนี้ยต่อบรรทัดเดียวกันแหละแต่เว้นวรรคนิดนึง
อันนี้ใช่ไหม ดวงพิมพ์
มีปากกาไหมอาจารย์
ไม่ไม่ใช่เออต่อตรงนี้แหละเออ มาดูเร็วๆ
เดี๋ยวสิ ผมไม่ได้เอามาด้วย ผมเอาไปไว้ห้องแล้ว ผมเฉียวไปกองอยู่ห้องแม่
ไม่ต้องงั้นน่ะ
เอาอาจารย์
เอกสารมันจะหาย ต้องเอาไปห้อง
ไม่
ถ้ากรอกกรอกกรอกอยู่นี่
ไม่หาย ไม่หาย
เอาทะเบียนตัวเอง
ไปต่อ
ตัวนี้คือเขียนเต็มๆแบบเดิมแหละ แต่ว่าเขียนสามเณรนำหน้า แล้วก็เขียนแบบเดิม
สามเณรย่อได้ไหม
สอนอเงี้ย
สอนอได้ไหม
สอนอปิยพงษ์ดวงพิมพ์
สอเสือ นอหนูใช่ไหม
เอาไปห้องไม่ได้
อะไร
เอาผมเอาไปห้องแล้ว
เอกสารขี้เกียจไปตาม
มีตรงที่
ผมเอาไปห้องแล้ว
จุดสอนอสอนอสอจุดนอจุด
ตัวแบบไหน
เอามาเขียนให้มันเสร็จ
ตัว ตัวแบบนี้
หรือไม่ก็มาเขียนพรุ่งนี้
ตัวแบบนี้ใช่ไหม
เจ้าคณะจังหวัดได้มาได้
นี่ตัวแบบนี้
นี่ไง
ยังไงอันนี้คือคำถามและผ่านการเห็นชอบจากใครบ้าง ชาวบ้านมีส่วนมากน้อยแค่ไหนในการที่
โอเคคิดได้
หรือไม่ก็มาเขียนพรุ่งนี้
จะเสนอชื่อพระสักรูปหนึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ในจังหวัด
พี่เขียนพรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้เขาเอาเขาค่ำแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเขียน
ของตัวเอง ถ้าไม่มีหนูว่าเวลาแล้ว
จะเขียนดู
เขาจะเอาเอกสารไปเขียนในห้องไม่ได้มันเป็นเอกสารราชการ
มันต้องแก้ไขไม่ใช่อยู่ดีให้ใครก็ อ่ะเอาคนนี้อนุมัติคนนี้เป็นเจ้าคณะจังหวัด
เกียรติตามมันเฮ็ดหายไม่ทำสุรุ่ยสุร่าย
ว่ามันก็ไม่ได้แล้วต้องเปิดโอกาสให้พุทธบริษัทกลุ่มอื่นๆมีส่วนในการ เลือกพระเถระหรือพระที่มีศีลาจารวัตรงดงามมาบริหารการพระศาสนาสมัยก่อนอยู่ได้นะครับก็มีหัวหมวดอุโบสถพระเป็นที่นับถือของชาวบ้านไม่ต้องได้รับการแต่งตั้งจาก
เสร็จยัง
ยี่สิบเอ็ดสิงหา
ทางการ ก็มีศีลาจารวัตรน่านับถือได้แต่กลายเป็นว่าพระเดี๋ยวนี้ได้รับการแต่งตั้ง
อันนี้เหรอ
เนี่ยอันนี้เขียนยี่สิบเอ็ด
จากทางการก็จริง
แล้วก็สกคอย่างนี้นะยี่สิบเอ็ดตัวนี้ยี่สิบเอ็ด
แต่กลับไม่เห็นหัวชาวบ้านเลย ทำไมเคสแบบนี้อยู่ได้เพราะเขาไม่เห็นหัวชาวบ้านไงคะ
แล้วตัวนี้ก็ช่องที่สองเขียนกจุดค
เออ คนทำบุญส่วนใหญ่ก็ขาจรทั้งนั้นวัดเจ้าคณะจังหวัดหลายๆวัดเป็นวัดดังอยู่ได้
จุด ตรงนี้ก็ ช่องที่สามสองห้าหกแปดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ชึบ
เพราะพระศักดิ์สิทธิ์
ชึบอ่ะแล้วจบแล้วก็ไปเก็บไว้หลวงพี่ไปแล้วมั้งเก็บไว้พรุ่งนี้
หนูอย่าไม่ใช่ไม่อยากพูดว่าพระศักดิ์สิทธิ์หัวนะคะแต่มันคือความจริงท่านไม่ได้อยู่ได้ด้วย
ค่อยมาส่ง
ก
อำนาจบารมีท่านท่านเป็นเหมือนมหาโจรในผ้าเหลืองแค่
จุด คอเนาะ
ช่วงชิงเอาลาภสักการะที่เขาเทิดทูนถวาย
แล้วก็อะไรสอง
พระพุทธศาสนาไปเพื่อการโอ้อวด
ห้าหกแปด
ห้า
ดังนั้นต้องไปปรับแก้ไขที่โครงสร้างค่ะไม่งั้นปัญหานี้จะยังเกิด
แปด
โอเค
อันนี้อะไร
นี่ไม่ต้องเกี่ยวอันนี้นะ
ค่ะประเรียนเก้าค่ะ ประเรียนเก้าเนี่ยของแท้ แล้วที่สึกกันไปก็ประเรียนเก้าทั้งนั้นสายขี้หน้าชิบหาย
อ่ะเก็บไว้เสร็จแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมา
ประโยคเก้า
อันนี้ต้องเขียนไหมเนี่ย
ไม่ต้องอันนี้เป็นตาราง
เรียนเก้ามีปัญหา
มาเขียนมานี่มาเขียนมาเขียนตรงนี้เราอ่ะ
บอยอ่ะไปอ่ะ
แล้วก็ไม่เขียนก็ไม่เขียนสเลอสลาอะไรกัน
สาธุ
เอาปากกาคืนจานด้วย
ปากกาผม
ไม่ใช่
ผมซื้อมายี่สิบแปดบาท
ที่เอาผู้หญิงนั้นเป็นกระเทยมั้งน่ะที่สึก
อืม
กระเทยมั้งเนี่ย
ไปน่ะ
เปลือง
การศาสนาจะดีไม่ได้ว่าพระชายแท้ไม่พระชายแท้ค่ะอยู่ที่ว่าพระประพฤติตามวินัยหรือเปล่า ช่วยไปสอดส่องกันด้วย